มาพบกับพิชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพิชชี่ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา What in my bag กันค่ะว่าในกระเป๋าของพิชชี่เนี่ย จะมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ ถ้าใครอยากรู้มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยโหมดข้าวของเครื่องใช้กันก่อนเลยนะคะ ว่าพิชชี่เนี่ยพกอะไรในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลย นี่นะคะ โหมดข้าวของเครื่องใช้ของพิชชี่ก็จะมี สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พิชชี่คิดว่าทุกคนเนี่ยพกไปด้วยตลอดแน่อยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค่ะ อันนี้ก็จะมีบัตรนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกุญแจรถค่ะ ขาดไม่ได้ถ้าขาดก็ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเข้าสู่หมวด beauty นะคะ ซึ่งเป็น rare item ที่พิชชี่พกไปในชีวิตประจำวันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเริ่มด้วยแป้งฝุ่นค่ะ แบบเบาบางนะคะ แล้วก็แปรงบลัชค่ะ เอาไว้บลัชนะคะ เวลาที่หน้ามันระหว่างวันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าสีสวยมากๆนะคะ ก็จะออกแนวธรรมชาตินะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น limited ด้วยทุกคน สีน่ารักมากๆนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือคอลลาเจนรสพีชตัวนี้เลยนะคะ ของโมโมคอลลาเจนค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สาวๆแบบเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ดีจริงๆ พูดแบบไม่อวยเลยนะคะ เพราะว่าพิชชี่ตื่นเช้ามาเนี่ยก็กินนะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ แถมไม่คาวด้วยค่ะ ด้วยความที่เป็นซองเล็กนะคะ พกพาง่าย สามารถใส่ในกระเป๋าใบไหนก็ได้เลยนะคะ แนะนำเลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองทานกัน แล้วก็เข้าสู่ช่วงเลือกของ ห้า สิ่งจากกระเป๋าที่ขาดไม่ได้นะคะ อืม เลือกยากจังเลยอ่ะ <laughs> ขอเลือกไว้ทั้งหมดเลยได้ไหมคะ อืม สิ่งแรกที่จะเลือกก็คือโทรศัพท์ละกันค่ะ เพราะว่าเราแบบต้องติดต่ออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็น กระเป๋าตังค่ะ อย่างที่สามเลือกเป็นกุญแจรถนะคะ อย่างที่สี่ขอเป็นลิปสติกค่ะ นะคะ เพราะว่า ปากเรานะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้หน้าเราไม่โทรมนั่นเองค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ห้าเลยที่พิชชี่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเจ้าตัวโมโมคอลลาเจนนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยพิชชี่รู้สึกว่ามีคนทักเยอะเลยนะคะ ว่าพิชชี่ดูมีผิวที่ออร่ามากขึ้น ผิวใสจังอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออคอลลาเจนตัวนี้มันเห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็รสชาติแถมอร่อยด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทานกัน และนี่ก็เป็น ห้า อย่างนะคะที่พิชชี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญใครที่อยากลองทานคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพิชชี่จะทิ้งช่องทางการจำหน่ายไว้ด้านล่างนี้นะคะ และนี่ก็เป็น What in my bag ของพิชชี่นะคะ ว่าอะไรในกระเป๋าของพิชชี่บ้างนะคะสำหรับวันนี้พิชชี่ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ